สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชนฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นใครๆพูดถึงกันใหญ่รู้ดีกันไปหมด ถึงวันที่ 23 บางเพจระบุเปรี้ยงอัยการยื่นพยานกว่า 60 ปาก ปาร์ตแบบนี้ถ้าจะสืบกันข้ามปี เราเป็นกลุ่ม FC ของทนายเจ้าของสำนวนอย่างเป็นทางการคงต้องพูดถึงสักหน่อยมัวแต่ไปพูดถึงกล่องดำ หลังสงกรานต์ปีหน้ากันอยู่ได้กัก ลองนำเสนอกันหน่อยว่าพยานจำเลยควรเรียกใครบ้างดิฉันเสนอตัวเต็งปลาส้มเต็งสองก้านมะยม ซึ่งผู้โพสต์นะครับได้ แคปภาพนะครับเป็นโพสต์ของทนายอาคมคงสวัสดิ์นะครับโดยมีข้อความดังนี้ 23 พฤศจิกายนวันนัดตรวจพยานหลักฐานข่าวว่าจะมีชมรมดังนำหลักฐานจากตปท.มาแสดง เพื่อยืนยันว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิดนั้น คาดเดาได้เลยว่า แจกย่าลูกเพจตามฟอร์ม ส่วนฝ่ายลุงพล จะอ้างบุคคลใดเป็นพยานได้บ้างใครพอแนะนำได้บ้าง เท่าที่ผมรู้คือมีป้าแต๋นแน่ๆหนึ่งปาก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าลุงพลเป็นผู้ร้ายข้ามชาติหรือครับ ไปทิ้งหลักฐานไว้ต่างประเทศด้วยถัดมานะครับบอกว่า เริ่มเป็นห่วงป่าส้มแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า กล่องดำ คงเลื่อนแบบไม่มีกำหนดค่ะป้า ถามก็ไม่ได้ด้วยนะเจอบล็อกทันทีถัดมานะครับบอกว่าป้าคนกลุ่มนี้อยู่กัน เป็นแก๊ง สมรู้ร่วมคิดสร้างปัญหาให้สังคม รับ บริจาคสมัยนี้น่ะเรียกปล้นออนไลน์วงเล็บสมัยก่อนโจร จะร่วมตัว เป็นชุมแต่ทันทีออกมาปล้นชาวบ้าน ซ่องสุมโจรถัดมานะครับบอกว่า หลักฐานไปอยู่ที่ตปท.เลยนี่ ถัดมานะครับบอกว่าไอซอพร้อมคลิป ว่าแต่ซอหายป่วยหรือกำลังจะตายนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาแล้วไงไอ้ซอขอเคลียร์เพราะน้าแต่แจ้งความตามหากลัวจะโดนดี แถมยังเพิ่งรู้จากหน้ากากขาวว่ามาดามเปิดรับบริจาคอ้างตัวเองแต่ไอ้ซอไม่ได้สักสลึงงานนี้เลยต้องเปิดใจสักหน่อยตรูให้คลิปเห็นหน้าจะไปแล้วว้อยแต่ทำไมเงียบ ทำไมคนรับคลิปอมพนำ ไม่เอาไปช่วยชัยพล ตรูบ่ฮับฮูหันตัวเด้อ สู หาคนรับผิดชอบกันเองเตอะ ดิฉันว่างานนี้สนุก เหมือนไอ้ซอจะแหกมาดามเสียแล้วงานนี้เพราะคลิปนี้อีฉัน จิกมาจากช่องหนึ่งใน YouTube ที่ไม่ถูกกันแล้วกับมาดาม ขอนั่ง บน เพลงตีชิงพยักยิ้ม ชมตะกวดกัดกันฮา คลิปนี้ไม่ใช่ของช่องยมทูตแต่ใช้คลิปต้นฉบับ แบบช่องยมทูตส่วนเสียง ไอ้ซอน่ะเอามาจาก ช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่เคยเป็นสาวกของนกแสกแต่ตอนนี้น่ะแตกคอกันแล้วเป็นการตัดต่อเอาเสียงมาใส่อีกคลิปย้อนเกร็ดเท่านั้น ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าหรือไม่อาจเป็นคนของมาดามจัดฉากขึ้นมา ว่าช่วยชัยพลได้ พอถึงเวลาล้มเหลว หนูบอกได้คำเดียวเลยคนที่ช่วยลุงได้ไม่ใช่พวกที่ฟาดหางแบบนี้ค่ะ คนที่ช่วยได้มีแต่ทนายแต่ไอ้พวกที่ฟาดและเพ้อเจ้อทุกวันนี้น่ะหาแดกกับ FC ลุงให้ได้ยอดไลค์ยอดวิวเท่านั้นไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลย ถัดมานะครับบอกว่า ส่งให้แล้ว ไม่เอาออกมาฮ่าฮ่าฮ่าเลียนแบบคดีโจ้ถุงดำเหรอ ถัดมานะครับบอกว่า ซอ เป็นหวัดเหรอเสียงเปลี่ยนเลยนะ พอโดนแจ้งความน่ะรีบโยนขี้ใส่กันไปมาฮ่าฮ่างานนี้เชียร์นะแต่สู้ๆเว้ยถัดมานะครับบอกว่า ส่วนตัวคิดว่าเป็นทีมงานของพวกแก๊ง18มงกุฎ เองมากกว่าที่จะเอาเสียงคนนอก ถัดมานะครับบอกว่า ฟังจากเสียงจังหวะการพูด การออกรอเรือ ยังไงเสียงก็น่าจะเป็นเสียงของจุดๆๆแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะอีฉันไปฟังคนเล่าเรื่องสยองเสียงกระซิบจากนรก ฟังแล้วสะดุ้งแทนลุง ครอบครัวยืนดู น้องตุ๊กตา แบตหมด น้องส่งเสียงร้องอย่างน่าสงสาร ลุงลุงหนูแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เด็กร้องเรียกให้ลุงช่วย แต่ลุงปล่อยให้หลานค่อยๆหมดลมไปต่อหน้า โดยไม่ช่วยเหลือไม่นำส่งโรงพยาบาล มีคนสงสัยว่าทำไมเด็กเรียกหาลุง ทำไมไม่เรียกให้พ่อแม่ช่วย คำตอบตามตรรกะ มีได้แบบเดียว คือพ่อแม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เด็กเลยไม่ได้เรียกให้ช่วย และลุงยืนดูใกล้มากขนาดชั้นริงไซด์ เด็กเห็นหน้าลุงชัดเจนที่สุด เด็กเลยเรียกให้ลุงช่วย เขียนมาถึงตรงนี้ ถ้าอีฉันเป็นลุงคนนั้น ลุงคนเดียวในคดีนี้คงสะดุ้งแล้วล่ะ ชิคหายแล้ว นี่มันช่วยให้ลุงติดคุกนี่หว่าฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มาสองต้องมา ถัดมานะครับบอกว่า ไอ้ตัวนี้ก่อนนั้นน่ะ มันบอกรักลุงหนักหนา เงินซื้อมันได้ เมื่อก่อนน่ะ มันว่าจะเขียนหนังสือสรรเสริญเมียหมอ ถัดมานะครับบอกว่า เล่ายังไง เลี้ยวมาจอดหน้าบ้านลุง ลุงจะรู้ไหมหนอ ว่าคนรักลุงพาเรื่องมาฝากลุงแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อไหร่พวกเขาจะเลิกเล่านิทานกันสักที ทำไมไม่หุบปากกันแล้วปล่อยให้เป็นเรื่องของศาล ถัดมานะครับบอกว่า ป่านนี้ทั้งแก๊งก็ยังตะบี้ตะบัน เข็นเรื่องเดือดร้อนเข้าตัวจำเลย ช่วยกันแบบไหนไม่รู้ ถัดมานะครับบอกว่า เหมือนช่วยลุงนะ แต่ช่วยให้จุดๆๆ ถัดมานะครับบอกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แต่ก่อนเคยคิดสงสารลุงคนนั้น แต่ตอนนี้น่ะเริ่มหมั่นไส้เพราะลุงคนนั้นน่ะทำตัวลอยเหนือปัญหา ถ้าลุงเข้าไปอยู่ในจุดๆๆก็ต้องทำใจ ถัดมานะครับบอกว่า เด็กพูดได้ไม่กี่คำเอง ยังพูดไม่เป็นภาษาเลย ด้วยซ้ำมโนไม่เกรงใจเด็ก กันเลยนะ แต่ละคนน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ฮู้ฮู้เงียบกริบ ไม่ไลฟ์ แจ้งข่าวตามนัดไว้กับ FC เลยนะเถย คงกล่าวว่าศาลอุทธรณ์จะยกฟ้องแบบอีกคดีหนึ่งสินะ ถึงนัดแขวน ขับไว้ล่วงหน้า คงคิดว่าตรูชิงถอนฟ้องไปก่อนแล้วศาลท่านจะปล่อยให้รอดสินะ แต่ความผิด เสร็จแล้วตั้งแต่ตอนฟ้องนะเถยหิ้วแม้พอโดนคดีน่ะเงียบกริบเล่าหน่อยสิว่าคดีสน.พหลน่ะเจอไปกี่กรรม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าแปะไม่ได้เงียบนะไปแคปภาพถาดข้าวเอามาปั้นมโนจะแฉทหารอยู่คืนนี้ต้องทำการบ้านหนักจะไปแนวทางไหนดีหลังจากนี้ไม่มีนายทหารคนไหนวิ่งเคลียร์ตามเป้าวงเล็บตบทรัพย์ งานนี้ทุ่มสุดตัวหาค่าเดินทางไปศาลถัดมานะครับบอกว่า น่าจะมาเล่าเรื่องจักรีหลานรักบ้างถัดมานะครับบอกว่า มันก็ต้องเงียบแล้วเนอะแม้สี่กระทงนี่มันอิ่มจุกยันลิ้นปี่เฮ้ยคดีนะเว้ยไม่ใช่ห่อหมกถัดมานะครับบอกว่าสรุปโดนไหมคะหรือยังไม่เสร็จเพราะแกเงียบมากใจคอไม่ดีเป็นห่วงพี่เถยมากถัดมานะครับบอกว่าหลังโควิดน้ำไหลเชี่ยวพาผักบุ้งมารัวๆสมถัดมานะครับบอกว่า ทีอย่างเงี้ยก็เงียบ ปานแป้นอัดปากเลยนะถัดมานะครับบอกว่า คนใต้เปรียบเปรยไว้ว่าจุดจุดจุดถัดมานะครับบอกว่าแปะเงียบคนเดียวไม่พอน่ะพาไอ้จุดจุดจุดเงียบไปด้วยถัดมานะครับบอกว่าแปะ อย่างเงียบสิพี่ใจคอไม่ดี